สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ค่ะยายจะพามาทำเกาเหลาเลือดหมูค่ะพี่น้องนะคะ กินยามเช้าหรือยามแลงก็ได้ค่ะ สดร้อนๆค่ะนะคะ ส่วนเลือดหมูค่ะยายซื้อแบบเอ่อข้าวต้มแล้วในห้างนะคะ พี่น้องยายสมาต้มออกอีกน้ำหนึ่งนะคะนี่ค่ะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำหรือสิใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะนะคะ อันนี้คือหมูสับค่ะยายยังไม่ได้ปรุงนะคะนี่จะปรุงให้เบิ่งค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชีใบขึ้นฉ่ายถั่วงอกค่ะ และอันนี้ก็คือรากผักชีรากใบขึ้นฉ่ายพริกไทยแล้วก็กระเทียมบุบนะคะ พี่น้องนะคะ ส่วน หมูบดนะคะเดี๋ยวยายจะปรุงให้เบิ่งพ่อ ขาวๆนะคะ เพราะว่ายายเคยปรุงบ่อยนะคะนะคะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะนะคะ มากน้อยแล้วแต่เรานะคะมักพริกไทยหลายก็ใส่หลายค่ะนะคะ จากนั้นค่ะใส่น้ำปลานะคะ ของเย้านี่จะใส่พวกปรุงรสนี่จะใส่เป็นน้ำปลานะคะสำหรับหมักหมูนะคะ พี่น้อง จากนั้นค่ะใส่แป้งมันนะคะ เพิ่ม เพิ่มความนุ่ม เพิ่มความนุ่มของตัวหมูนะคะ แป้งมันกับสิเบิดค่ะนะคะ ใส่สำนีพ่อค่ะแล้วก็เติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะสุคลุกเข้านะคะเติมน้ำลงหน่อยนึงแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะนะคะ แล้วก็ใส่หม้อนะคะ นะคะ เดี๋ยวตอนคลุกเดี๋ยวบริเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ พี่น้องอื่นค่ะเดี๋ยวจะลวกเลือดหมูก่อนค่ะนะคะ ทุกครั้งนะคะบ่ว่าสิผัดหรือว่าสิ ต้มแกงจืดนะคะ เลือดหมูนี่ต้องลวกออกก่อนนะคะพี่น้องนะคะหนึ่งคือจะช่วยช่วยให้ไม่มีกลิ่นสาบกลิ่นคาวของตัวเลือดหมูนะคะ สองเวลาเรากินแล้วก็สบายใจแบบสดร้อนๆแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าต้มไปเลยนะคะ พี่น้องถ้าต้มเลือดหมูลงไปเลยนะคะ น้ำเขาจะขุ่น นะคะขุ่นแบบนี้ค่ะนะคะสมมติเป็นตะกินนะคะ พี่น้องนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ลวกออกน้ำหนึ่งต้มสินะพี่น้องให้น้ำเดือดจะข้าวหนึ่งข้นๆเอาออกค่ะ แล้วก็ค่อยมาเฮ็ดเป็นเกาเหลานะคะ ผู้ใดมีตับหมูเครื่องในหมูหยังก็ใส่ลงไปได้ค่ะ แต่ว่าอยู่นี่เขาจะสกินแค่เอ่อเลือดหมูกับหมูสับนะคะ กินเป็นกับข้าวสดหอนๆจังซี่นะคะนั่นค่ะ พี่น้องเราจะมาทำเกาเหลากันเลยค่ะ ใส่รากผักชีรากใบขึ้นฉ่ายพริกไทยแล้วก็กระเทียมลงไปค่ะนะคะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวก็จะใส่หมูสับค่ะนะคะ ปั่นก่อนหน่อยก่อนใหญ่เหลือแต่เฮาเด้อจ้ะพี่น้องมักใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ นะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดจัดค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นค่ะเราก็จะใส่ผงปรุงรสค่ะ นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ ผู้ใดมีน้ำซุปนะคะ ก็สามารถใส่น้ำซุปได้เลยค่ะ นะคะ อันนี้เยอะก็ใส่ตามแบบสไตล์เย้าค่ะ สามารถปรับให้ถูกปากเจ้าของเลยค่ะ เมื่อกี้ใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ ตามด้วยพริกไทย นิดนึงค่ะ จากนั้นค่ะ ตามด้วยเลือดหมู ที่ข้าวลวกออกแล้วเรียบร้อยค่ะ พี่น้องสีขาวสวยน่ากินจุนพูนจะสีค่ะ นุ่มนะคะ รับรองว่ามีกลิ่นสาบกลิ่นคาวกินอร่อยนะคะ แต่ว่าต้องต้มออกน้ำหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นค่ะ ต้มให้เลือดหมูนะคะ แล้วก็ให้เครื่องสมุนไพรเฮาสุกคักๆค่ะ พี่น้องรากผักชีกระเทียมนะคะ ให้ถูกความร้อนคักๆค่ะ ก็ค่อยช้อนฟองออกค่ะ พี่น้องนะคะ ใครจะกินแบบว่าเอาถั่วงอกรองข้างล่าง แล้วก็ตักเสิร์ฟเลยก็ได้ผู้ใดมักกะสันนะคะ แต่ว่าอยู่นี่เขาจะสกินถั่วงอกสุกนะคะเยอะก็เลยใส่ลงไปในหม้อนะคะ แต่ตอนนี้เราช้อนฟองออกก่อนนะคะ ไขมันเอยอะไรเอยอย่างนี้ค่ะ สามารถช้อนออกได้ค่ะ จากนั้นค่ะชิมรสค่ะ ของเกาเหลานะคะ อันนี้เขาเจ้ากินซ้ำนี่นะคะบ่มีเครื่องในต่างๆค่ะ อืม อร่อยจังเลย น้ำซุปหอมหวานแซ่บพี่น้องนะคะ เอาอยู่ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวก็จะใส่ถั่วงอกลงไปค่ะนะคะ นี่ค่ะ เขาจะกินถั่วงอกสุก เพราะว่าเขาจะบอกว่าถั่วงอกครึ่งสุกครึ่งดิบเขาจะเหม็นเขียวนะคะ ผักชีใส่ลงไปต้มนิดนึงค่ะนะคะ แต่ว่าที่เหลือนี่จะใส่โรยตอนที่เฮาตักขึ้นใส่ชามแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ แค่นี้ละค่ะพี่น้องก็เป็นอันเสร็จค่ะ เกาเหลาเลือดหมูใส่หมูสับค่ะนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวย่าไปตักใส่ชามใหญ่ๆให้เบิ่งอีกรอบนึงค่ะ ค่ะ พี่น้องเมนูวันนี้ค่ะ เกาเหลาเลือดหมูค่ะ พี่น้องใส่หมูสับกับถั่วงอกแค่นี้นะคะ สดหอนๆค่ะนะคะ เคล็ดลับความแซ่บค่ะ อยู่ที่เลือดหมูค่ะ เอาไปต้มออกน้ำหนึ่งค่ะ พี่น้องต้มให้น้ำเดือดน้ำหนึ่งข้นๆๆค่ะ แล้วก็เทถิ่มค่ะ หลังจากนั้นเอามาทำเกาเหลาค่ะ ให้น้ำซุปเฮาสีบ่มีความขุ่นของตัวเลือดหมูนะคะ แล้วก็จะหอมหวานอร่อยค่ะนะคะ ส่วนรสชาติพี่น้องสามารถปรับให้ถูกปากเจ้าของนะคะ อย่าใส่แค่ผงปรุงรสซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงแล้วก็พริกไทยค่ะโรยลงไปค่ะพี่น้องนะคะ วิธีหมักหมูเยอะก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วค่ะหมักง่ายๆเหมือนบ้านเฮ็ดกินแบบง่ายๆนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ โรยด้วยผักชีแล้วก็กระเทียมเจียวพี่น้อง ส่ำนี้เอาอยู่ค่ะนะคะ ผู้ใดมักเครื่องในนะคะ มักตับนะคะ มักตับ มักไส้ มักอิหยังกระเพาะ สามารถใส่ได้เลยค่ะ แต่อยู่นี่เขาจะกินแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้องมาค่ะ เอาถ้วยเอาชามมาตักไปกินไปอยากค่ะ เกาเหลาเลือดหมูค่ะพี่น้องฮ้อนๆใส่หมูสับใส่ถั่วงอกนำจ้า